สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ วันนี้หญิงจะมาทำ Pick a card นะคะ ในหัวข้อนะคะ ว่าคนที่เขาทิ้งเราไป ถ้าเขาเห็นเราดูดีขึ้นเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ โดยเป็นหัวข้อจากแฟนช่องนะคะ น่าจะชื่อคุณไมฝนนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าหญิงอ่านผิดนะ หรือว่าไมโฟนนี่แหละค่ะ โอเคนะคะ หัวข้อนี้นะคะ หญิงจะมีทั้งหมดให้เลือกทั้งหมดสี่กองนะคะ ก็มีกองแรกนะคะ คือกองนี้ Judgment นะคะ The Judgment นะคะ แล้วก็กองที่สองนะคะ เป็นไพ่ของเอ่อ The Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่กงล้อโชคชะตานะคะ แล้วก็กองที่สามนะคะ The High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ กองที่สาม แล้วก็กองสุดท้ายนะคะ The Empress นะคะ กองนี้นะคะ เลือกกองไหนกันบ้างคะ คนที่เขาทิ้งเราไป ถ้าเขาเห็นเราดีดูดีขึ้นเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ เรามาเริ่มที่กองแรกกันเลยเนาะ วันนี้นะคะ หญิงมีใช้ไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็ Oracle Card การ์ดข้อความ แล้วก็มีไพ่ของ Monopoly ด้วย Moonology ด้วยนะคะ เป็นไพ่ใบใหม่หญิงก็ไม่เคยอ่านนะ โอเค กองแรกนะคะ ใครที่เลือก The Judgment นะคะ กองนี้ เรามาดูไพ่ทาโร่กันก่อนเลยนะ The Chariot นะคะ The High Priestess Eight of Swords แล้วก็ Two of Cups หญิงจะบอกว่าใครที่เลือกกองแรกนะ ถ้าคุณดูดีขึ้นนะ เอ่อ คุณจะดูแบบดึงดูดเขามากเลยอ่ะ เขาจะอยากเข้ามาหาคุณมากๆเลยนะ กองแรกอ่ะ เขาจะรู้สึกแบบ เขาจะรู้สึกได้ถึงความอึดอัดใจที่เขาแบบไม่สามารถที่จะมาจะมาทัชคุณได้อีกอ่ะ หมายถึงว่าเขาอยากจะเข้าหาคุณมากเลย ถ้าเป็นอารมณ์ของคนที่เขาเป็นคนทิ้งคุณไปแบบด้วยไม่ดีแล้วนะ เขาจะรู้สึกอึดอัดมาก เขาอยากจะเดินเข้าทางเข้ามาหาคุณเลยนะคะ กองแรกเนี่ย เอ่อ มีไพ่แบบปิดท้ายอ่ะเป็น Two of Cups อ่ะ เขาจึงรู้สึกรักคุณมากๆ รู้สึกว่าคุณมีค่าสำหรับเขามาก แล้วก็รู้สึกว่าคุณแบบมีผลต่อจิตใจคุณมากๆเลยนะ หญิงจะบอก เขาจะรู้สึกแบบคุณเลอค่า เขาจะรู้สึกรักคุณขึ้นมานะคะ พูดง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้แล้วเขาแบบไม่ได้สนใจคุณอะเดี๋ยวเขาจะหันกลับมาสนใจคุณด้วยนะคะ กองแรกใครเลือก The Judgment เนี่ย ก็ยิงกองนี้หญิงแบบ เออ ไม่ได้เลือกเนาะ เออเดี๋ยวมาดูนะคะไพ่ Oracle อ้าว ไพ่ใบแรกนะคะ Romantic Feelings นะคะ เนี่ยเขาอยากจะเข้ามาทำความโรแมนติกกับคุณอะคือแบบ ใบสุดท้ายเนี่ยมันคือเป็นความรักที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะคุณนึกออกไหมอะอืม แล้วก็การ์ดข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณโอ๊ยเธอคือลมหายใจ ถึงบอกเลยเขาแบบ หรือว่าอ่านอีกในหนึ่งนะกองเนี้ยเขาทิ้งคุณไปแต่เขายังมีเยื่อใยกับคุณอยู่อะนะคะ อืมสำสำหรับสำหรับกองนี้นะ หญิงอยากจะบอก <laughs> โอเคนะคะกองแรกถ้าเขาแบบถ้าคุณรู้สึกเอ้ยถ้าคนที่คุณเขาทิ้งคุณไปอ่ะถ้าคุณดูดีขึ้นนะเขาจะกลับมารักคุณเผลอๆหญิงว่ามีอารมณ์ของอยาก อยากจะติดต่อกลับมาหรืออยากจะกลับมารักคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะสำหรับกองแรกนะคะโอเคเราไปต่อที่กองที่สองกันเลยนะคะอุ๊ย หญิงลืมอ่านโมโนโลจีนะก็ไม่เป็นไรเนาะสรุปได้นะคะว่าเป็นประมาณนี้แล้วก็สำหรับกองที่สองนะคะใครที่เลือก Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เดี๋ยวเราไปรู้กันเลยว่า คนที่เขาทิ้งคุณไปอ่ะถ้าคุณดูดีขึ้นอ่ะ เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ Ten of Swords Three of Cups The Emperor Nine of Pentacles หญิงอยากจะบอกว่ากองนี้นะคะ เอ่อถ้าเกิดว่าคุณดูดีขึ้นนะคะ แล้วคนที่เขาทิ้งคุณไปน่ะ เขาก็รู้สึกแบบชื่นชมยินดีนะคะในฐานะเพื่อนคนหนึ่งนะคะเขาจะไม่ได้รู้สึกแบบว่าอยากจะกลับมารักคุณอีกแล้วนะคะเพราะว่า เขาได้ปลดปล่อยตัวเองจากคุณไปเรียบร้อยแล้วคือเขาทำใจได้แล้วนะคะเขาอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วแล้วเขาก็ ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาหาคุณอีกนะคะแต่เขาก็มีความชื่นชมยินดีนะถ้าเกิดว่าคุณดูดีขึ้นนะคะเขาก็ยินดีด้วยอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดว่าจะคิดถึงแล้วจะกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยดูเขานิ่งๆนะเขาแบบเขาก็มีอีโก้พอตัวเหมือนกันนะคะคือเขาก็อยู่ของเขาได้นะเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะเขาก็อยู่แบบโสดๆหล่อๆรวยๆสวยๆไปนะคะอืมเพราะว่าความรักของคุณนะมันจบมันจบจริงๆนะคะมันจบไปแล้วนิ่งจริงๆเลยเหลือแต่ความเป็นเพื่อนให้นะคะอืมแล้วเขาก็แบบถ้าคุณดูดีขึ้นนะเขาก็แบบอืมก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยคุณมีการพัฒนาดูแลตัวเองให้มันดูดีขึ้นเขาก็ยินดีด้วยอะไรเทือกนี้นะคะแต่ว่าก็เอ่อ ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็ดีใจนะคะอือฮึ เดี๋ยว Oracle นะคะ Healing Family Issues เอ่อ หญิงคิดว่าเขาน่าจะแบบอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง หรืออาจจะมีปัญคือคุณสองคนอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ได้ แล้วมันจบกันไปแล้วนะคะ มันแบบ เออ มันเป็นปัญหาที่ใหญ่เนาะสำหรับการเป็นครอบครัวกันแล้วมันถึงขั้นแตกหักถึงขั้นจบกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ move on ไปแล้วเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อืม แล้วเขาก็บอกว่า ฉันขอโทษ คุณจบกันไปแบบ จบไปแบบไม่มีวันคืนดีกันได้อีกหรือเปล่านะคะ กองเนี้ย อืม ถ้าถามว่าถ้าคนที่เขาทิ้งเราไปนะคะ เขาจะรู้สึกยังไงถ้าเราแบบดูดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็รู้สึกชื่นชมยินดีคุณนะ แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดที่จะกลับมานะคะ สำหรับกองที่สองนะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ กองที่สามนี่อะไรอะ The High Priestess หรือเปล่านะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ กองนี้ใครเลือกกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle เอ้ย ไพ่ทาโร่ก่อน Page of Wands Justice Seven of Swords Seven of Pentacles หญิงว่ากองเนี้ย เอ่อ ถ้าคุณดูดีขึ้นนะ เขาก็จะยังได้แค่มองคุณนะ เขาอ่ะ เขาก็เหมือนกับแอบสืบแอบส่องคุณอยู่แล้วนะ กองเนี้ยคือยัง ยังคิดถึงอ่ะ ยังคิดถึงอยู่นะคะ ปกติแล้วเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็แอบสืบเรื่องราวของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ อืม แล้ว เอ่อ ในบางครั้งบางคนเนี่ย เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นหญิงว่าแต่มันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะ ที่เขายังกลับมาไม่ได้ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหญิงคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณดูดีขึ้นเนี่ย เขาจะยิ่งคิดถึงคุณมากขึ้นนะคะ สำหรับกองที่สาม อาจจะรู้สึกแบบเสียดายอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดกลับมาเหมือนกับกองแรกนะ อือฮึ อืม เคมิสทรี เนี่ยเขาหญิงว่าเขาน่าจะรู้สึกแบบชอบคุณมากขึ้นน่ะนะคะ รู้สึกว่าตรงใจมากขึ้นถ้าคุณดูดีขึ้นนะ รีบไปปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเลยนะคะ อืม เพราะว่าตอนนี้จริงๆอ่ะเขายังอยากเขายังส่องคุณอยู่เลยอ่ะนะคะ เขายังแอบสืบแอบส่องคุณแล้วเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ กองที่สามเนี่ย หญิงจะบอกว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ด้วยซ้ำนะคะ แล้วถ้าคุณยิ่งดูดีขึ้นเนี่ย ก็จะยิ่งดึงดูดเขานะ มีเสน่ห์สำหรับเขามากๆเลยนะคะเนี่ยเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณ ยังไม่ได้คิดว่าเขาจะมีความรักครั้งใหม่นะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาแบบคิดว่าคุณตรงใจเขามากเลย มีเคมีที่ตรงกันมากนะคะ แต่ว่าอาจจะด้วยบางอย่างนะ ก็ยังทำให้เขากลับมาตอนนี้ไม่ได้นะคะ โอเคเราไปต่อกองสุดท้ายกันเลยนะ ใครที่เลือก The Empress นะคะ กองนี้ ไพ่ทาโร่จะบอกว่าอะไร Page of Cups Nine of Cups Eight of Pentacles The Magician หญิงว่ากองเนี้ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณดูดีขึ้นก็เป็นอีกกองหนึ่งนะ ที่เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้น อยากจะมาจีบคุณใหม่อีกครั้งน่ะนะคะ ถ้าเกิดว่า เออคุณดูดีขึ้นเขาจะรู้สึกเสียดายคุณนะ แล้วแบบ แต่หญิงรู้สึกว่าคนกองเนี้ย คนของคุณน่ะ คนที่เขาทิ้งคุณไปอ่ะ เขาน่าจะเป็นคนเจ้าชู้อยู่พอตัวเหมือนกันนะ เป็นคนแบบ เออ ฉลาด ไหวพริบดี โปรไฟล์ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าคุณแบบเหมือนกับทำตัวให้เขาเรียกอะไรอ่ะ เออให้มี value อ่ะ ให้แบบ คนเราเนี่ยสวยมันก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ รวยมันก็อีกเรื่องหนึ่งอ๋อเขาแต่คือคิดออกแล้ว ถ้าเกิดว่าเลเวลมันได้อ่ะนะคะ เขาจะหันกลับมาสนใจคุณมากๆเลยนะคะ คนเราจีบกันมันแบบระดับเลเวลนี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะ หญิงคิดว่าคนคนนี้กองสุดท้ายเนี่ย คุณจะดูดีขึ้นแค่หน้าตาไม่ได้นะคะ คุณจะดูดีขึ้นแค่หน้าตาบุคลิกการแต่งตัวไม่ได้ แต่ intelligence นะคุณจะต้องดีด้วยนะคะ คุณจะต้องเป็นคนฉลาด มีการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม มีแบบ มีไหวพริบเก่งอ่ะ เขาชอบคนเก่งนะคะ กองสุดท้ายอ่ะ อืม หญิงคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้น อาจจะดูแลตัวเอง รักตัวเองด้วยการไปเรียนรู้เสริมอะไรเพิ่มเติมให้กับตัวเอง ให้ดูแบบ สวยฉลาดมีเสน่ห์อะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ อืม New Love เนี่ย หญิงคิดว่าเขาว่าอยากมาจีบคุณอีกอะ หญิงไม่ได้มองว่าเขาจะไปจีบคนอื่นนะ เพราะมันไม่ไพ่คนอื่นนะ มันเป็นไพ่มอบถ้วยให้นะคะ มันน่าจะถ้าคุณดูดีขึ้นเนาะในเวเนี้ย หญิงคิดว่าเขาน่าจะกลับมาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แต่อย่างที่หญิงบอกนะ มันเป็นเรื่องของความฉลาดด้วยนะคะ ผู้หญิงมีไหวพริบอะไร หรือว่าผู้ชายแบบเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอาความรัก เอ่อ มามอบให้คุณนะคะ อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของฉัน หืม นี่คุณหรือเปล่า อันนี้คุณหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนเจ้าชู้นะ กองเนี้ย ถ้าคุณจะเอาเขาให้อยู่หญิงแนะนำเลย คุณต้องเก่งนะคะ กองสุดท้าย โอเค ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเลือก Pick a card กับหญิงนะคะ กับหัวข้อ คนที่เขาทิ้งเราไป ถ้าเห็นเราดูดีขึ้นเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ